สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมาเยือเยี่ยมเยือน ลานปาล์ม น้องเซรา ลานปาล์มนะครับ หมู่แปดในหยง ตะกั่่วทุ่งพังงานะครับ หรือลานปาล์มของท่านผู้ใหญ่และนะครับ ตรงนี้พื้นที่หมู่แปดนะครับ ก็ฝากด้วยทีมงานท่านใดมีปาล์มอยู่พื้นที่ในหยง หรือ พื้นที่ใกล้เคียง อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ลืมตัดปาล์มมาขายท่านผู้ใหญ่และนะครับ ที่พื้นที่หมู่แปดก็ใกล้ๆกับมัสยิดครับ ก็ทีมงานท่านใดอย่าเพิ่มรถตัก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่โทรมาหาผมเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ก็กันนี้ผมมาส่งให้ประมาณ สาม เดือนแล้วครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ขอบคุณที่เลือกรถตักของ XCMG ขอบคุณครับผม